ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับวันนี้เรามาดู พระที่มีการใช้มานะครับว่าลักษณะเป็น อย่างไรแบบไหนบ้างนะครับและที่สำคัญเนี่ยโอ้ยก็มีจุดพิเศษเหมือนกันเราจะบอกว่าจุดพิเศษเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นของวัดบ่อ300,000นะ ปี43นะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพใช้มานิดนึง กำแพงเพชรนะเหรียญนี้ จุดพิเศษคือบริเวณหูนะครับนี่ตรงนี้ เห็นไหม หูดูดีๆนะครับดูดีๆนะตรงนี้จุดไฮไลท์จุดสำคัญนะครับในการดูองค์นี้เลยที่หยิบมาก็เห็นตรงนี้แปลกดีเห็นไหมครับ ทำไมหูองค์นี้ดูแปลกๆติ๊กตอกติ๊กตอกให้ถ่ายนะครับ หลายคนอาจรู้คำตอบนะ ว่าทำไม หูองค์นี้ถึงพิเศษนะครับอ้าวหลังไม่ปิ้นแบบนี้เก๋ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูคำตอบกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเราดูหูปิ้นใช่ไหมที่เขาให้ดูหูปิ้นปิ้นกัน แต่องค์นี้ทำไมด้านหลังหูไม่ปิ้น เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่โดยเบื้องต้นเนี่ยถ้าดูพิมพ์เนี่ยแท้แล้วแบบนี้นะ ไม่เก๋นะครับแต่ทำไม ไม่เก๋แล้วทำไมหูไม่ปิ้นล่ะเดี๋ยวมาฟังคำตอบแต่เราพิจารณาเบื้องต้นกันก่อนทางนั้นพิมพ์พระนะครับ เห็นไหมครับว่า พิมพ์เนี่ยมีความเล็กคมชัดดีนะครับถึงจะผ่านการใช้มาเล็กน้อยเห็นไหม สภาพก็มีซึกๆแล้วเห็นไหมเม็ดบัวซึกไปหน่อย นะครับ รอยตัด นี่นะวัดบ่อ300,000อะไรพวกเนี้ยเขาก็ขึ้นลึกคมชัดทั้งหมดนะครับ นะ ผิวก็ตึงนะธรรมชาติก็ได้นะครับ แต่หูเหรียญไม่ปิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเกิดจากอะไรนะ ให้เพื่อนๆสงสัยกันไว้ก่อน <laughs> โอเคครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเพื่อนๆพิจารณาพระเนี่ย เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องพิจารณาจุดเดียวว่าหูปิ้นเปล่านะครับ บางทีเราหูไปปิ้นเนี่ยเราก็พิจารณาจุดอื่นไปก่อนได้ แต่ว่าเราก็ต้องรู้นะว่าหูไม่ปิ้นเนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่า เราไม่ดูเลยก็ไม่ได้นะครับคือดูหน้าหลังแล้วก็ดูทุกอย่างดูให้หมดนะครับแต่ว่าทุกอย่างคือต้องเป็นองค์ประกอบกัน ไม่ใช่เราจะพิจารณาจุดไหนจุดนั้นจุดเดียวแล้วชี้ขาดเกแท้อันเกิดไม่ใช่นะครับแต่ว่าเหรียญเนี้ยไม่ปิ้นด้านหน้าเอ้ยไม่ปิ้นด้านหลังนะแต่มาปิ้นด้านหน้าเห็นไหมครับ สาเหตุก็เกิดจาก เขาเจาะจากด้านหลังเข้ามาด้านหน้าเพื่อนๆคล้ายๆว่า เพื่อนๆยิงเอาปากกาจิ้มในกระดาษเนี่ยเห็นไหมไอ้ส่วนที่ปิ้นเนี่ยก็จะปิ้นออกข้างหลังใช่ไหมถ้าเราแทงจากด้านหน้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราแทงจากด้านหลังเนี่ยการปิ้นก็จะไปปิ้นด้านหน้าอันนี้ก็คือการพิจารณานะครับว่าสาเหตุที่หูไม่ปิ้นด้านหลังก็เกิดจากสาเหตุ ด้วยประการฉะนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากก็คือจากจิ้มด้านหน้าก็ไปจิ้มด้านหลังแต่ว่าก็จะมีความพิเศษหน่อย นะครับ เห็นไหมแต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็ดูภาพรวมก่อนได้ว่าดูง่ายนะครับเห็นไหมปิ้นด้านหน้าก็คือเอาง่ายๆก็คือเขาจิ้มจากด้านหลังมาด้านหน้านั่นแหละไม่ยากอะไรก็เลยทำให้มีการปิ้นหูทางด้านหน้าแทนที่จะเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือจุดพิเศษหนึ่งจุดในการดูเหมือนกันก็คือบางองค์เนี่ย เขาจิ้มแบบเนี้ยก็คือแท้ไปเลยนะเพราะว่า ถือว่าอาจจะเกิดเป็น บล็อกข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับเป็นการข้อผิดพลาดเฉพาะองค์แบบเนี้ย ก็คืออาจจะเป็นแท้ไปเลยก็คือมีจุดเนี้ยคือปิ้นจากด้านหลังมาด้านหน้าเนี่ยอาจจะดูแท้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องซ่องนะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดในการพิจารณาเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ประมาณนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ